สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมนะครับพาเอาจอห์นเดียร์นะครับผมมาดันตอไผ่ครับ อากาศค่อนข้างหนาวครับฝนกำลังตก แต่ว่าอยากถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ มาเบิ่งนำกัน นะครับหน้างานโหดๆ ตอนนี้ก็จะดันเกียร์เอนะครับผมเกียร์ A2 ครับผม A2 นะครับ ดันตอไผ่ นะครับ หนาว เป็นตอไผ่เก่าครับผมตัดปีกไก่ นะครับ มันเหนียวครับกอไผ่มันกอใหญ่ พอดีมาไถออกอะดันออกแล้วก็สิไถครับวันนี้ ก็นี่ปูๆเลยครับ จะพาเบิ่งมุมนี้ครับผม ประมาณ4กอครับผมนะครับดันมากครับ ยังไม่ทันถึงชั่วโมงนึงนะครับอันนี้กอสุดท้ายนะครับ ใส่จอห์นเดียร์เห็ดนะครับตอนแรกครับดันกับคูโบต้าแต่ว่า อันนี้มันดันไม่ค่อยสูงปานไหนนะครับผม เพราะน้ำหนักมันไม่ค่อยดีก็ไอ้จอห์นเดียร์ เหนียวครับ ดันแทบจะบ่ไปเลย เหนียวแฮง นี่ครับ เบิ่งฮากมันแต่ละฮากดิ บ่ออกเทื่อละอันครับ ออกเทื่อละหลายนะครับ โอ้ เรียบร้อยครับผม ที่เหลือเดี๋ยวดันเข้าในป่าอย่างเดียว ออกหมดแล้ว ดินโพนครับอันนี้ แข็ง ครึมๆ ครับ วันนี้ครึมหมดมื้อเลย ฝนตกครับ ตกบ่พอหนาวพร้อม อันนี้เกียร์ A2 ครับ A3 บ่ไหวครับ เร็วโพด เร็วหลายก็ดันบ่ไปครับ รอบเบิด <laughs> แต่ว่าคันนี้ผมเฮ็ดมาใหม่ครับผม โม่ใหม่นะครับ รอบนี้ผมบอกเลยว่าส่งดินได้แบบรถฟอร์ดเลยนะครับ ฟอร์ดเพลาเดียวเฮา บ้านเฮานะครับผม เดี๋ยวมันไว้คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับผม รอบนี้ส่งดันดินนี่ได้แบบฟอร์ดเลยนะครับ เวลารอบใกล้จะตกนะครับ เฮาส่งคันเร่งได้นี่นะครับผม รอบมาทันทีเลย จัดนะครับ คลิปนี้จัดเวทหน้ามาพร้อมนะครับผม เวทหน้านะครับ ใส่เวทหน้าใหม่นะครับ โอ้ แปลงใส่โคตรเสียได้ครับผม ใส่ได้ครับผม แต่ใส่ยากขนาดเลยนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับ เวทหน้านะครับ คลิปนี้เดี๋ยวพาเบิ่งการดันนะครับ ใส่ดีครับผม ใส่เวทเข้ามานะครับ หน้ามันก็หนักกว่าเก่านะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ารถแฮงขึ้นนะครับ เพราะว่าล้อมันอาจจะบ่มีถิ่มหรอกผมว่า แต่ว่ามันก็เลยเดินหน้าถอยหลังก็รู้สึกว่ามันเร็วๆนะครับ เร็วกว่าเก่า เวทหน้าก็ประมาณ 70 โลครับผม เห็นบ่ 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 นะครับ ใส่ได้ครับผม แต่ว่าใส่ยาก ใส่อยู่เครื่องมือครับ เวทก้อนเดียว เฮ็ดยากครับ แปลงใส่นะครับผม แปลงใส่ ซืดหน่อยหนึ่งครับผม อากาศหนาวครับผม ฝนตกพร้อมพอดีสินะครับ จะได้ไฮ่นี้นะครับผม นะครับ มื้อนี้ก็ประมาณ 15 ไร่นะครับผม ตอนนี้ก็ 4 โมงแลงแล้ว บ่รู้สิแล้วบ่นะครับผม สองคัน ท่อปูพร้อมครับผม นะครับ แต่งคันเร่งใหม่นะครับผม แต่งรอบใหม่ รอบนี้จวดกว่าเก่านะครับผม รับรองแรง <laughs> แรงครับผม แรงแน่นอน ยอด ผาน 5 ครับผม ผาน 5 KSL นะครับผม ใส่มาไถพรวนครับ อันนั้นก็ผานนาซาครับผม ไถไปพรวนคือกัน บ้านผมนี่ เพราะว่ามันจะเป็นงานไฮ่ส่วนใหญ่นะครับ ก็เลยต้องใส่ผาน 5 นะครับผม ไถนา นาก็บ่ค่อยหลายครับผม นะครับ เพิ่นสิทางนี้เพิ่นเน้นเฮ็ดมันครับผม หลายกว่าทางอุบลเฮานะครับ สั่นหน่อยหนึ่งนะครับผม มือเย็นมาแล้ว <laughs> หนาวครับ ต่อบ่ เอาชมมุมด้านหลังแน่ครับผมนะครับ ไปข้างหน้าบ่ได้นะครับ ขี้เข็บหลายหลายนะครับ ได้อึ่งสองตัว ต่อครับผม ต่อ <laughs> ต่อบักใหญ่เลย ต่อใหญ่ครับ จอห์นเดียร์มันมักงานแนวนี้ครับผม <laughs> งานบุกเบิกนะครับ งานดันนะครับ ต้องจอห์นเดียร์นะครับ เอานะครับ ได้อีกกอสุดท้ายครับ มันนี่ดันออกหมดแล้วล่ะนะครับ เหลือแต่ว่าดันเชลิงไปนี่ น้ำแจ๋มันนะครับ รอบบ่มีตกครับผม นะครับ ตั้งแต่แต่งรอบมาใหม่นี่รู้สึกว่ารถเร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นแล้วก็ แต่ว่าน้ำมันนี่กินส่ำเก่านะครับ กินส่ำเก่า เพราะว่าเฮาใส่รอบบ่เกิน 1,800 นะครับผม เต็มที่นี่ประมาณ 1,800 นะครับ บ่เคยถึง 2,000 นะครับผม เต็มที่นี่คือ 1,800 นะครับ สูงสุด แต่ว่าปกติก็อยู่รอบประมาณ 1,500 นะครับผม ไถไฮ่ก็อยู่ 1,500 1,500 ของคูโบต้ากับจอห์นเดียร์นี่ต่างกันแฮงครับพี่น้องนะครับ จอห์นเดียร์เนี่ยใส่รอบนะครับ เดินเบาอยู่ประมาณ 500 600 700 มั้ง ประมาณนี้แหละครับ ประมาณ 700 เนี่ย แต่ว่าคูโบต้าอยู่รอบอยู่ประมาณ 1,100 นะครับผม รอบต่ำนะครับ หมายถึงว่ารอบที่แบบเป็นเครื่องเดินเบานะครับผม อยู่ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคูโบต้านี่จะได้ใส่รอบหลายกว่าของจอห์นเดียร์นะครับ แต่ว่าจอห์นเดียร์นี่ใส่รอบน้อยกว่านะครับ รอบอยู่ประมาณ 1,500 1,800 นะครับ เต็มที่บ่เกิน 1,800 แต่ว่าคูโบต้าต้องใส่รอบหลายกว่าหั้นอยู่นะครับ แต่ว่าก็คันนั้นก็บ่ถึง 2,000 ดอกนะครับ ประมาณ 1,800 คือกันนี่แหละนะครับ หรืออาจจะ 2,000 นะครับ บางเทื่อ 2,000 นะครับ ใส่รอบหลายกว่าจอห์นเดียร์อยู่นะครับผม นี่แหละครับคือความแตกต่างนะครับ แต่ละหน้างานมันจะต่างกันแบบนี้แหละนะครับผม ต่างกัน ถามว่าคูโบต้าเฮ็ดได้บ่ก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็สู้ตัวนี้บ่ได้นะครับผม ผมบอกเลยว่าสู้ตัวนี้บ่ได้นะครับ ใส่จอห์นเดียร์ก็บ่มีผิดหวังนะครับผม นะครับ บอกเลยนะ แต่ผู้มักครับผมนะครับ แต่ว่าเสี่ยบิ๊กบอกเลยว่ามันผ่านอยู่นะครับ โอเคเลยนะครับ แต่งเข้าไปแล้วก็งามเด้ผมว่าเนาะ นะครับ แต่งเข้าไปสไตล์นี่นะครับ ผมบ่ได้แต่งหลายนะครับ ตอนแรกว่าใส่เหล็กค้ำหลังคานะครับ คือสิบ่ได้ใส่ดอกนะครับ นะครับ เดินดินตอนนี้ตัวหนึ่งนี่สบายครับ จอห์นเดียร์เฮานี่ แต่งไฮ่นี่ใส่เกียร์ B1 เลยครับผม เร็ว <laughs> นะครับ เร็วนะครับ ไฮ่ 20 ไร่นี่ คันไฮ่เป็นแปลนนี่บ่สบายครับผม แป๊บเดียว ครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบคลิปเพียงนี้แล้วนะครับผมนะครับ ถ้าหากท่านใดที่นะครับ ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับผม กดติดตามช่องบิ๊กแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ไว้นำแน่นะครับผม ที่สำคัญครับผม อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์นะครับ ถ้าพูดผิดประการใดก็กราบขออภัยไว้นำนะครับผมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะให้เบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผม ท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ฝากกดติดตามช่องบิ๊กแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ไว้นำแน่นะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยบิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม หากสนใจรถไถนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ที่นะครับ 080 นะครับผม 282 9258 นะครับผม 080 282 9258 นะครับผม เซลบิ๊กเอ็มนะครับ สำหรับคลิปนี้เซลบิ๊กเอ็มต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ